145 บ่เอาว่าซั่น ว่าไปเอา 14 ตัวเดียวว่าซั่น สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเอฟซีทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ เอฟซีครับ ตามพ่อโง้น งวดที่ผ่านมาของพ่อโง้น เพิ่นที่เข้าโค้งสุดท้ายบ่ เพราะว่าก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะครับเนาะ ทุกครั้งบางครั้งที่บ่ได้มาตามปุ๊บ เพิ่นสิได้สองตัวสามตัวเลยครับเอฟซีผม บางทีสองตัวบนสองตัวล่าง เป็นหยังวะติ เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ รหัสตามหาบ่เจอนะครับเนาะ ความหมายคือเฮาตามหาเพิ่นบ่เจอ มาอยู่ครับเอฟซีผม มาหาเพิ่นโค้งสุดท้ายอยู่ ตามหาเพิ่นบ่เจอ แต่ว่าเพิ่นให้ไว้ตั้งแต่ต่องวดหั่นกะผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ เอฟซีครับผม แต่ว่างวดก่อนนี่เข้าเพิ่นทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมานี่ คิดว่าคงเข้านะครับเอฟซีครับผม เพราะว่าเราเขียนอยู่ เห็นเขียนอยู่ 37 นี่ 37 47 บ่ คือจั่งใดนี่แหละครับเอฟซีครับผม อันนี้เป็นของพ่อโง้น เลขผีบอกเลยครับ ผีนา อยู่ภูมินาเพิ่นนี่ หลังบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นซี้ให้บอกอยู่ ผู้ใดเข้าไปในหั้นปุ๊บนี่ เข้าไปบ่ดีปุ๊บ จับบีบคอเลยว่าซั่นครับเอฟซีครับ มาบอกเพิ่นอยู่เป็นประจำ เพิ่นได้อยู่นี่แหละครับ งวดนั้นก็นับเงินเป๊ะๆ ได้เกือบแสนงวดนะครับเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง ไอ้งวดที่ 978 นะครับเอฟซีผม 987 นะครับเอฟซีผม เพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้ฮอดสามตัวว่าซั่น งวดนั้นครับ 898 นะครับเอฟซีครับ มางวดนี้นะครับ มาฟังเพิ่นสิเว้า เพิ่นสิแสดงท่าทางหรือว่าลีลาของเพิ่นให้เบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ คันทีมงานของพ่อไสวนี่บอกแปลแหน่ แปลบ่ถืกก็ขออภัย แปลช่วยกันเด้อครับเด้อ บางครั้งเฮาก็แปลถืกแหน่บ่ถืกแหน่เนาะครับเนาะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ พุ้นนะ เลี้ยงงัวอยู่พุ้นครับเอฟซีผม อยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยงงัวอยู่หลังบ้านเพิ่นครับเอฟซีครับผม กำลังจูงงัวอยู่ เดี๋ยวถ้าเพิ่นจักหน่อยย่างขึ้นมาแล้วก็ให้เพิ่นบอกมือใบ้มือนะครับเด้อ ใส่มือใบ้ใส่หยังนะครับเอฟซีครับผม เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะถ้าพ่อโง้นเพิ่นย่างขึ้นมาครับเอฟซีครับ มาแล้วครับเอฟซีครับผมนะ พ่อโง้นคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ แตกคักแตกแน่ มาเบิ่งงวดที่แล้วว่าเพิ่นสิว่าจังใดครับเอฟซีครับผม ได้หลายปานใดนะครับเนาะ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ คนดังครับเอฟซีครับผม พ่อโง้นนะครับเนาะ โอ้ เออ เออ เอาอีกแล้ว 37 เอาอีกแล้ว โอ้ เออ โอ้ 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 เป๊ะเป๊ะอีกแล้วครับ เอฟซีผม เออ เออ 14 นะครับ ว่าผิดพลาด 14 ว่าซั่น บัดได้ ได้ 37 ว่าซั่น
โอ้
โอ้ เพิ่น เออ เออ 145 บ่เอาว่าซั่น ว่าไปเอา 14 ตัวเดียวว่าซั่น
เอา
ว้าว
145 บ่เอา
เออ โอ้ย ว่าซั่นว่า เออ ก็ได้ใครอยู่ได้ 37 ว่าซั่น เออ
145 ว่าติพ่อ
หนึ่ง เออ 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 โอ้
โอ้ 145 บ่เอา
เออ 145 ได้อยู่บ่เอา เอาแต่ว่ามันบ่งาม
เออ
เออ เพิ่นไปเอาแต่ 14 ตัวเดียว
แล้วก็
โอ้
37 ก็ได้
37 ได้แต่ 37 เออ ฟาด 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 เออ โอ้ โอ้
โอ้
เออ บอกถืกเบิด
เออ
แต่บ่ได้เงินว่าซั่น
เออ ย้อนบ่ว่าบ่มักสิ
เออ เออ โอ้ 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 ฝันแม่นได้อยู่
นี่
เออ ฝันได้อยู่ เห็นบ่ได้ เห็นบ่ได้ โอ้ เออ
โอ้ ได้ทั้ง 145
ได้ถึง 145 ตัด 5 ออก เราไปซื้อ 14 ตัวเดียว
โอ้
บาดนี้
ได้เนาะ
37 ได้เต็มๆ
โอ้
เอาครับ เขียนแล้วครับ สองตัว โอ้ เขียนแล้ว เขียนแล้ว เออ โอ้ สองตัว 79 ครับ เอฟซีครับ
ว่า
ให้สังเกตเบิ่งช่องบน โอ้ เออ สองตัวให้มาแล้วครับ เอฟซีครับผม โอ้ 879
เอามาอีกบ่พ่อ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 25 52 เออ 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 9025 เออ สี่ตัวพอแล้วว่าซั่น แต่ว่าสามตัวคือ 879 สองตัวเน้น 79
โอ้ เหลือไว้บ้านเลย
เออ โอ้ เอาแค่นั้นว่าซั่นว่า เออ โอเค เอาส่ำนั้นก็ได้
ตัววงกลมตัวไหน วงกลมบ่
เอาวงกลม วงกลม วงกลมตัวไหน เออ ตัวนั่งนัก โอ้ สี่ใส่กระปั๊บเลยครับ
โอ้
79
โอ้ มันมาดูมาได้เหรอ
โอ้
โอ้ 879 เออ แล้วก็ 79 ด้วย
เออ เอาวงกลม วงกลม วงกลม เอากดที่วงกลมไปเลย เออ
โอ้ ตัวเน้นตัวพุ่น
เออ นุ่นเน้นสองตัวคือ 79 ครับ โอ้ สามตัวเลย เออ
โอ้
เน้นสามตัวเลย เออ
ตัดเอาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ 79 89 มันตัดเอา
เออ 6 โอ้ 6 60 90
โอ้
เออ เพิ่นเอาหัวขึ้นหัวลงให้ เอา ที่จริงแล้วเลขบ่หลาย เลขบ่หลาย เลขมีแค่สองหางคือ 90 กับ 25 เน้น 52 กับ 79
อื
กันไว้ กันไว้ อ๋อ โอเค เออ นี่มันเป็นตัวกลับ มันได้ซื้อ 0660 นี่
อ๋อ
ลง
เออ เออ อ๋อ เออ สามตัว ล่างนี่เน้นสองตัวคือ 52 กับ 06 06 09 โอ้ นี่ตัวเน้น เอาหัวขึ้นหัวลง โอ้ โอเค เออ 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 บนนี่ 879 กับ 79 สองตัว สามตัวนี่ 879 เลย เออ เออ
เออ
เออ โอ้
เนี่ย
ฮะ จังหวะ บ่ทันได้เบิ่ง <laughs> เอา ตัวเน้นๆ ตัวนี้นะครับเด้อ เอฟซี ครับผม 879 เน้นสามตัวเลย แล้วก็สองตัวเน้น 79 นะ 09 06 ครับ เอฟซี ครับ 52 ว่าเน้น เน้นหมด วงกลมไว้เน้นหมดนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม สุขๆ มานะครับ เอฟซี ครับผม